3 ทุ่มนะคะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมไปกับอดออมนะคะ วันนี้นะคะออมก็จะพาทุกคนมาดูว่า one day with อดออมหรือว่า one day with ตัวแทนประกันเนี่ยใน 1 วันนะคะ ตัวแทนประกันแบบอดออมทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะออมก็เริ่มที่แรกอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ มีนัดมามอบกรมธรรม์ให้กับลูกค้านะคะ แล้วไปดูกันต่อค่ะว่ากรมธรรม์ของลูกค้าเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้นะคะออมก็ถึงที่คาเฟ่นะคะที่นัดกับลูกค้าแล้วค่ะ วันนี้ก็มามอบกรมธรรม์ให้ลูกค้านะคะหนึ่งท่านจะทำไปเลย 2 เล่มนะคะ เป็นกรมธรรม์สุขภาพกับประกันชีวิตนะคะ และนอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ขนมค่ะ นี่นะคะ เวลาเจอลูกค้าเนี่ยก็ต้องมีขนมมาให้ตลอดนะคะ เพราะว่าเจอหน้าเรานะคะ ก็ต้องได้กินของอร่อยใช่ไหมล่ะคะงั้นเดี๋ยวขอข้ามถนนแป๊บนึงนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านคาเฟ่นะคะที่นัดกับลูกค้าแล้ว อย่างแรกที่ต้องทำก็คือเดี๋ยวต้องไลน์ไปบอกลูกค้าก่อนนะคะ ว่าอดออมถึงแล้วพี่เซียค่ะทำงานอะไรอยู่
พนักงานบริษัทค่ะพนักงานบริษัทเอกชน
แล้วทำไมพี่เซียถึงแบบว่าอยากทำประกัน
ก็คือจริงๆแล้วมันมาเริ่มมาจากที่เดิมทีเคยมีประกันอยู่แล้วที่ครอบครัวเคยทำให้แต่พอเรา มาทำงานเองแบบเต็มตัวหลังจากนั้นเราก็ต้องส่งเองถูกไหมคะปรากฏว่าก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ได้เคลมสักทีเพราะว่าเราก็ใช้แบบประกันสังคมอะไรอย่างนี้ไป
อืม อืม
ก็เลยปล่อยขาดไป ขาดไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะก็คือผ่าตัด
เป็นเรื่องเลยนะคะ
เออผ่าตัดใหญ่แล้วหลังจากนั้นเลยรู้สึกว่า
แอ
มันก็ต้องมีแล้วก็เลยเลือกที่จะมาทำค่ะ
นี่แล้วทำไมถึงแบบว่ามาทำประกันกับน้องอดออม
เอาจริงๆน้องที่มหาลัยใช่ไหมคะแต่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะ
อืม
แต่คือเพื่อนอะแนะนำมาบอกว่าเนี่ยมีน้องที่เป็นตัวแทนแบบเหมือนจะได้รับรางวัลต่างๆเยอะเออก็เลยแอบไปส่องในไอจี
นี่ เขินเลย
แล้วก็แบบ search ว่าแบบเอ้ยถ้าเป็นตัวแทนแบบเหมือนเขาไม่แน่ใจว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรก็คือเป็นแบบเหมือนระดับใช่ไหมแล้วเหมือนจะได้รับสิทธิประโยชน์มากกว่าก็เลยคิดว่าเอ้ยน่าจะแบบน่าเชื่อถือระดับหนึ่งก็เลยอ่ะติดต่อไปแล้วก็แนะนำดีมากๆก็เลยโอเคไม่ได้ติดต่อคนอื่นเลยค่ะคือแบบพอบอกว่าคนนี้เองก็คือเอาเลย
อืม โอ้ โอ้ขอบคุณนะคะนี่นะคะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินเหมือนกันนะคะตื่นเต้นนะคะมาเรามาดูนั้นเรามาดูเล่มกรมธรรม์ดีกว่ากัน เรียบร้อยแล้วนะคะนี่บ๊ายบายเดี๋ยวไปที่ต่อไปกันนะคะ ส่งลูกค้าที่รถมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปที่ถัดไปกันนะคะ จากดอนเมืองนะคะ เราจะย้ายไปที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ค่ะ เราจะไปเจอกับพี่ๆนะคะ ที่เป็นตัวแทนประกันเหมือนกันนะคะ เราจะไปทบทวนแล้วก็เรียนแบบประกันแบบใหม่เนาะอ่ะกันเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ ไม่รอช้า เดี๋ยวเจอกันที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ค่ะ ฮัลโหล